คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางการแก้ปัญหานะครับสำหรับมือถือท่านไหนที่เปิดเข้าแอปทางลัดแล้วขึ้นแบบนี้นะ นโยบายความปลอดภัยของทางรัฐนะตัวนี้แล้วแจ้งให้เราไปที่โหมดนักพัฒนาปิดตัว USB debug หรือ Wireless debug ลงนะ ซึ่งมือถือที่ขึ้นอาการนี้นะครับจะเกิดจากเครื่องที่เคยปลดล็อกมานะครับไม่ว่าจะเป็นปลดล็อก Gmail หรืออาจจะปลดล็อกรหัส แล้วโปรแกรมมันไปสั่งเปิดโหมดพัฒนาไว้นะแล้วก็เปิดตัว USB debug เพื่อเปิดโหมด เอ ดี บี นั่นเอง วิธีแก้ทำยังไงนะครับ ส่วนใหญ่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเจอนะ แต่อาจจะเจอสำหรับท่านที่เคยปลดล็อกโทรศัพท์มานะครับ วิธีการให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ให้มองหาคำว่าทางเลือกผู้พัฒนานะครับ หรือตัวเลือกนักพัฒนา ถ้าอยู่ Samsung เนี่ยจะอยู่ข้างล่างของคำว่าเกี่ยวกับนะ ท่านไปหาตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นของใครที่เป็นพวก Oppo Vivo หรือยี่ห้ออื่นลองไปดูในตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่มีในหน้าแรก มันจะเขียนว่าทางเลือกนักพัฒนาหรือตัวเลือกนักพัฒนาแบบเนี้ย แตะเข้าไป พอเราแตะเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นข้อมูลของโหมดนักพัฒนาครับ ปกติโหมดนี้จะถูกปิดไว้นะ มือถือทั่วไปจะไม่จะไม่มีนะครับ ยกเว้นเราไปเปิดมันนะครับ พอเลื่อนลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ ซึ่งเวลาเราปลด Gmail เนี่ย โปรแกรมมันจะเปิดเปิดโหมดนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้สามารถลบเมลลบเมลเก่าที่อยู่ในเครื่องออกนะ อ่า หรือพวกปลดรหัสนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเปิดตัวนี้เพื่อทำการสั่งลบเมลกับรหัสเก่านั่นเอง ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาตัวนี้เราก็ทำการปิดตัว USB debug ลงซะนะครับ หรือท่านไหนที่ใช้มือถืออยู่นะ ที่เคยปลดล็อกพวกโทรศัพท์พวก Gmail มานะ ลองไปดูในโหมดนักพัฒนานะครับ ว่าของเราได้เปิดไว้ไหม ถ้าเปิดก็ปิดลงซะนะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาใช้งานนั่นเองนะ เพราะว่าแอปทางรัฐมันเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ด้านข้อมูลเนาะ อ่า ถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้นะครับ ระบบจะไม่สามารถใช้งานได้เลย เพราะว่ามันจะบล็อกนะครับ มันจะเช็คเช็คระบบเครื่องอะ่ะ หรือเครื่องใครที่ปลดรายเดือนมานะครับ เนี่ยเห็นไหมหลังจากเราปิดตัว USB debug เราก็จะเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคก็เอามาฝากกัน เพราะว่ามีท่านที่ทักมาถามนะนะครับ ก็เลยทำคลิปมาให้ดูนะครับ แนวทางการแก้ปัญหา โอเคครับ ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ